วันนี้เราก็มา ทำหน้าที่ เป็นพุทธสาวกร่วมกัน ในฐานะที่เราเป็น อุบาสก แล้วก็อุบาสิกา ผมเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่พูด ญาติธรรม อุบาสกอุบาสิกาก็ทำหน้าที่ ฟัง เนี่ยเรามาทำหน้าที่ร่วมกัน หน้าที่นี้นี่ตัวไปแล้วเนี่ย เป็นบุญนะ เป็นบุญทั้งผู้พูดและผู้ฟังเลย การฟังธรรมะ ก็เป็นบุญ การพูดคุยธรรมะแสดงธรรมอันนี้ก็เป็นบุญ ไม่มีพิษภัย และยิ่งเราเป็นสาวก ของพระพุทธเจ้าเนี่ย หน้าที่นี้เราขาดไม่ได้ สาวก คือผู้ที่เข้าใกล้ พระรัตนตรัย ใกล้พระพุทธ ใกล้พระธรรมใกล้พระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นบุญ การเข้าใกล้ พระรัตนตรัยนี่ เราจะเข้าไปเฉยๆ เข้าไป กราบไหว้ ไปชมบารมีครูบาอาจารย์ มองหน้าท่านแล้วก็ยิ้มมีปีติ อันนั้นก็เป็นประโยชน์ แต่ก็ยังเป็นประโยชน์น้อยๆอยู่ เมื่อเราเข้าใกล้ครูบาอาจารย์ เข้าใกล้พระรัตนตรัยแล้ว เราต้องหาประโยชน์ในส่วนนั้นให้มากๆเข้าใกล้เพื่อว่า เข้าไปฟังธรรม อย่าไปดูเฉยๆธรรมะที่เราฟังเนี่ย มันมีประโยชน์สำหรับเรามาก ถ้าเราพิจารณาดีๆโดยเฉพาะธรรมะที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แล้วก็ นับว่ามีประโยชน์ที่สุด เข้าไปฟังธรรมะ เพื่อให้เกิดความเข้าอกเข้าใจ ให้มันเข้าไปในใจเราเลย เสียงฟังมาจากข้างนอก ผ่านหูเราต้องเข้าไปในใจเรา ต้องฟังให้เข้าใจถึงวิธีการปฏิบัติ ก็ยังไม่เพียงพอ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติแล้วก็มันจะลืมนะ เข้าใจแล้วต้องลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเข้าถึง ความพ้นทุกข์ จะเรียกว่าเข้าถึงธรรมก็ได้ นี่คือหน้าที่ของพุทธบริษัทหรือพุทธสาวก ทำหน้าที่แบบนี้แหละถือว่าสมบูรณ์แบบ ทีนี้การ เข้าถึงความพ้นทุกข์แล้วก็จะทำอย่างไร เราก็ได้พูดกันบ่อยๆหลายๆครั้ง มันต้องมีจุดเริ่มต้นเป็นเรื่องธรรมดานะการจะเดินทางการจะทำหน้าที่ต้องมีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์นี่ก็ต้อง มาเจริญสติ มาทำความรู้สึกตัว อยู่ที่ตัวเรา รู้กายรู้จิต อันนี้ถือว่าเป็น ฐานที่ตั้งของสติเลย จะเป็นลมหายใจ จะเป็นกายที่เคลื่อนไหว ในอิริยาบถต่างๆอิริยาบถใหญ่ อิริยาบถน้อยเนี่ยเอามาเจริญสติได้ทั้งนั้น แล้วก็ทางด้านจิตใจ จิตที่มีความรู้สึกนึกคิด ปรุงแต่งในอารมณ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นฐานที่ตั้งของสติ เราสามารถรู้ได้ กายก็ดีจิตก็ดีเนี่ย ทำให้สติมันเจริญ อะไรเกิดขึ้นก่อนให้เรารู้ก่อน อะไรยังไม่เกิดอย่าไปรู้ รู้ในสิ่งที่ยังไม่เกิดนี่มันจะเป็นความคิดนะ จะเป็นคิดรู้อย่างเช่น ตอนนี้เราจะเห็นว่า เรามีกาย มันใกล้ตัวที่สุดเลยนะ เราลองจับมาเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหว มีอาการไหวๆนี่นะ ถ้าเรารู้ลงไปได้แล้วก็เนี่ยเราเจริญสติแล้ว อย่างคนที่ ชอบดูจิตชอบรู้จิต อันนั้นก็ดีอยู่ ถ้ารู้ได้ก็รู้ที่จิตเลยก็ได้ แต่ถ้าจิตยังไม่เกิด อย่างเช่นเรายังไม่ได้คิดอะไร ใจยังว่างๆอยู่เนี่ย เราก็อย่าไปรอว่าเมื่อไหร่มันจะคิด เราจะได้ดูจะได้รู้มันจะได้ดูจิตได้อย่าไปรอ ในช่วงของการรอเนี่ยจิตมันจะลอยนะ จิตมันจะล่องลอย ไม่มีที่เกาะ ที่เขาเรียกว่าอะไรสัมภเวสี สัมภเวสีนี่อย่าไปคิดว่ารอต่อเมื่อตายแล้วอย่างเดียวนะ ปัจจุบันเนี่ย จิตเราเนี่ยก็เป็นสัมภเวสีได้ คือล่องลอยไม่มีหลักเกาะ เรารอเมื่อไหร่มันจะคิดสักทีนึงเราจะได้รู้มัน ระวังให้ดีจิตมันจะล่องลอย แต่ถ้าเราในช่วงที่รอเนี่ย มาดูกายเคลื่อนไหวซะ มาจับสติลงไปที่กายเลยดูที่กายซะก่อน อันนี้จิตเราก็จะไม่ล่องลอยนะคือมีที่เกาะเอากายเป็นเกาะ ดูกายเคลื่อนไหว มันก็เป็นการปลุกสติอยู่เรื่อยๆ เป็นการสร้างสติอยู่เนืองๆดูกายดูลมหายใจ ดูอาการต่างๆของกาย จิตมีหลักให้เกาะ ถ้ามันคิดเราค่อยรู้มันว่ามันคิด การปฏิบัติเนี่ยอย่าให้พลาดสองอย่าง คือการมีสติ ดูกายดูจิต ในอารมณ์ปัจจุบัน อันนี้คือการปฏิบัติ เราจะเริ่มรู้จักตัวเรารู้ที่กายที่ ว่ากายเรานี่มันเป็นอย่างไรเนี่ย เป็นการศึกษาชีวิตจิตใจเราเป็นอย่างไร อุปนิสัยอัธยาศัยของเราเนี่ยเป็นยังไง เราเรียนรู้ชีวิตเราได้จากจิตที่มันคิด กรรมเก่าต่างๆที่เราเคยทำอะไรไว้ เขาจะมาส่งผลในอารมณ์ปัจจุบัน เขามาทวงคืนก็ได้ มาในลักษณะของความคิดนึก ความถนัด จุดอ่อนอะไรของเราเนี่ย มันเกิดมาจากความคิดทั้งนั้น นี่เป็นการศึกษาตัวเรานะ เราเป็นคนที่สมาธิสั้น หรือสมาธิยาว ก็ตรงที่การมารู้ที่จิตใจเราเนี่ย สำคัญมากเลยนะ เราเจริญสติอยู่ รู้สึกตัวอยู่ บางทีมันก็เผลอไป สมาธิมันก็จะสั้นไปหน่อย ไม่เหมือนอย่างกับการดูทีวี เราดูได้นาน สมาธิยาวเพราะว่าถูกกิเลสย้อมปรุงแต่ง การเดินจงกรมเนี่ย เราเดินจงกรมได้เดี๋ยวเดียวเราเบื่อละ อยากจะเลิกละ มันก็จะเป็นสมาธิสั้น ไม่เหมือนการเดินไปเที่ยวเดินดูของเดินช้อปปิ้ง เราเดินได้นานเพราะอะไร เพราะมีตัณหาที่คอยหนุนหลังอยู่ เราต้องมีสติรู้ให้ทันมัน ไม่เป็นไรนะสิ่งเหล่านี้ ไม่ผิดนะ การปฏิบัติเนี่ยไม่มีผิด ไม่มีถูก เรามักจะกลัวผิดนะ ทำไปกลัวผิด มันคิดขึ้นมาเนี่ยเราผิดแล้ว เราปฏิบัติตั้งนานทำไมมันคิดบ่อย มันไม่ผิดหรอก ธรรมะเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะ สัจธรรม ผิดถูกก็เป็นเพียงสมมุติ สำคัญที่ว่าเรา รู้ทันหรือไม่ทันเท่านั้น ถ้ารู้ทัน อ๋อ เราก็มีสติ ถ้ารู้ไม่ทัน มันก็ขาดสติ แต่ถ้าเรามีสติรู้ว่ามันรู้ไม่ทันแล้วก็เราก็ยังมีสติอยู่ จะว่าไปแล้วเนี่ยมีแต่รู้อย่างเดียวเท่านั้น รู้ว่ามีสติ หรือรู้ว่าขาดสติ จะรวมลงอยู่ที่รู้อย่างเดียว การกระทำอะไรก็ตาม จะเป็นสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบ จะเป็นกุศลอกุศลเนี่ย ถ้ามีรู้ ตั้งอยู่แล้วก็ใช้ได้ทั้งนั้น แล้วต่อไปอาการเหล่านั้นเนี่ย มันจะค่อยๆคลายลง ผู้รู้นี่จะเด่นขึ้นมาเอง ไม่ต้องกลัวผิด ทำลงไปเลย ผิดก็ให้รู้ว่าผิดเนี่ย เราก็ยังได้สติ อย่าไป กังวลถึงเรื่องตลับตำราที่เราได้เคยอ่านได้ฟังมา อย่าไปกังวล การปฏิบัติในชีวิตจริงเนี่ย ไม่เกี่ยวกับตำรา ตำราเนี่ยก็เขียนมาจากตัวเราทั้งนั้นแหละ เขียนออกไปจากการปฏิบัติจึงกลายเป็นตำรา แสดงว่าในตัวเราเนี่ยเป็นตำราเล่มใหญ่ ต้องดูตัวเราก่อน เมื่อเราดูตัวเราแล้ว ดูกายดูจิต แล้วเรามาดูตำรา มันจะได้รสชาติมาก อ่านตำราก่อนแล้วมาปฏิบัติ บางทีไม่ค่อยได้รสชาตินะ เราลองมาเจริญสติ แล้วลองไปอ่านตำราดูสิ มันจะมีรสชาติอีกแบบหนึ่ง เราจะรู้เลยว่า อ๋อ กายของเรานี่ มันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง บางที ถ้าเราขาดสติ เรามุ่งแต่การทำงาน เราจะไม่รู้จักกายเรานะ ไม่รู้จักตัวเรา เพราะเราไม่ได้ดูตัวเรา ดูแต่สิ่งภายนอก แต่พอมาเจริญสติเนี่ย สติสอนให้ดูกายดูจิต มันจะเห็นตัวเรา เข้าใจอ๋อนี่เรา มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง จุดอ่อนเราอยู่ตรงไหน กำลังมันมีแค่ไหนเนี่ย มันจะเริ่มเข้าใจ นี่เราเป็นการศึกษาตัวเอง ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปจนกว่าเราจะ จบชีวิตไป อันนี้มีแต่การสะสมกุศลไปทั้งนั้นแหละ ถ้าว่าเราปฏิบัติแล้วมีอาการเคร่งเครียดตึง หรือแม้แต่ไม่ปฏิบัติเนี่ย การใช้ชีวิตที่ผิดปกติ มันก็จะมีการเคร่งเครียดตึงเหมือนกัน จะสังเกตดูได้ คนที่เพ่งหรือตั้งใจมากเกินไป หวังผลมากเกินไปเนี่ย จะมีอาการเครียด จิตจะฟุ้ง จะมีแต่ความสงสัย หนักๆ บางทีปวดต้นคอปวดศีรษะ อันนี้แสดงว่าเรา ตั้งใจมากเกินไป เพ่งมากเกินไป การปฏิบัติจะเห็นว่าเพ่งมากเกินไปตรงนี้แหละ แม้แต่เราทำอะไรก็ตามเนี่ย ทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราคล่ำเคร่งมากเกินไปเนี่ย มันก็จะมีอาการตึงแน่นเหมือนกันนะ ปวดศีรษะเหมือนกัน เป็นเรื่องธรรมดานะ คนที่ปฏิบัติแล้วทำอะไรก็ตาม ทำงานก็ตาม ปฏิบัติธรรมก็ตาม หรือเจริญสติก็ตาม ถ้ามีอาการเบาๆผ่อนคลายแล้วก็ อันนี้เราไม่ได้เพ่ง มีแต่ความผ่อนคลาย สบายสบาย จิตเบาๆมันไม่หนัก ถ้าจิตหนักแสดงว่าเราเครียดเราเพ่ง อันนี้เป็นทางของนักปฏิบัติ วิธีการแก้ไขก็คือ อย่าไปยึดไว้ อย่าไปจับเอาไว้ ให้รู้แบบแตะๆ รู้อยู่ห่างๆ ใจมันก็จะผ่อนคลาย มันจะไม่เข้าไปอยู่ มันเผลอคิดไปบ้างนี่ ก็ไม่เป็นไรนะ อย่าไปเครียด อย่าไปโกรธ เผลอคิดไม่เป็นไร อย่าไปเผลอโกรธ เรานี่ปฏิบัติ อยากให้มันสงบ ให้มีความสงบ ไม่อยากให้มันคิด แต่พอมันคิดขึ้นมาเนี่ย จิตมันก็เครียด เป็นทุกข์เลย อันนี้ไม่ใช่ มันเผลอคิด เราก็รู้ว่าคิดมันก็ใช้ได้แล้ว อย่าไปโกรธตามหลัง ทำไมเราจึงคิดมาก ไม่ต้องโกรธ แต่ถ้าเผลอโกรธไปอีกครั้งหนึ่ง เราก็มีสติรู้ทัน อย่าไปปรุงแต่งต่อ ถ้าปรุงแต่งต่อจากความโกรธแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอาการออกมาทางกายทางวาจานะ มันก็จะไม่ใช่เป็นการปฏิบัติแล้ว มันจะหลงลืมสติไปแล้ว จะเป็นคิดซ้อนคิด ไม่ได้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นมันเผลอคิด อ้าว เราก็รู้ซะ เราได้สติแล้ว จบอยู่ตรงนั้น ถ้ามันยังคิดไม่เลิกก็ไม่เป็นไร เราลองวางความคิดนะ มาดูกายเคลื่อนไหว ทำสติอยู่กับกาย กระดิกนิ้ว หายใจลึกๆ แล้วมีสติตามรู้ แค่นี้จิตเราก็ออกจากความคิดได้แล้ว มีอีกหลายวิธี ถ้ามันคิดไม่เลิก เราก็สังเกตดูนะ การดูจิตเนี่ย ดูความคิดอยู่ห่างๆ ดูแบบแตะๆ แบบสังเกต อย่าไปจ้อง ดูอยู่ห่างๆ อย่าไปจับ เหมือนอย่างกับคนสองคนกำลังยืนดูกัน เราดูอยู่ห่างเนี่ยจิตมันจะปลอดภัยนะมันจะไม่เข้าไปอยู่ไปเป็นหลวงพ่อเขียนบอกว่าเป็นผู้ดู ถ้ายังดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนอิริยาบถซะ ไปทำสิ่งอื่นอย่างมีสติเนี่ยแล้วก็ออกจากความคิดได้ อย่าจนปัญญาอย่าจมอยู่กับความคิด อาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ทางกายก็ดีทางจิตก็ดี ความคิดความง่วงความหงุดหงิดความเบื่อที่เรียกว่าความทุกข์เนี่ย เราก็อย่าไปท้อแท้ ความทุกข์เนี่ยดีนะ มีคุณมีประโยชน์ ถ้าไม่มีความทุกข์เนี่ย เราคงไม่มีศรัทธาหรอก ความทุกข์ทำให้เกิดศรัทธา หาประโยชน์จากความทุกข์ให้ได้ เรานั่งอยู่นานๆมันปวดมันเมื่อย หรือทำงานอะไรก็ตามเนี่ย มันปวดขา ปวดเข่า อย่าไปเป็นทุกข์กับเขาให้มันปวดอยู่ที่เข่า อย่าปวดอยู่ที่ใจ ให้ใจเรารู้ไว้ ดีแล้วที่มันยังปวดเข่ายังมีเข่าให้ปวด บางคนไม่มีเข่าให้ปวดนะ คนขาขาดขาด้วนเนี่ยเขาไม่ปวดเข่า เราโชคดีแล้วยังมีเข่าให้ปวด เราไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นวางจิตวางใจให้ถูกต้อง ทุกข์น่ะเป็นประโยชน์สำหรับเรามากถ้าเราไม่ปฏิเสธหรือไม่ท้อแท้ ความทุกข์ ทำให้เกิดความขยัน ความทุกข์ทำให้เกิดความอดทน ความทุกข์ทำให้เรารู้จักช่วยเหลือตัวเราเอง ถ้าไม่มีความหิวไม่มีความทุกข์เนี่ย เราก็จะไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นมีประโยชน์มาก ความทุกข์ทำให้เกิดประสบการณ์ เป็นกำไรชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นไม่ควรปฏิเสธ เรามีหนี้สินมากมายเราเป็นทุกข์อย่าไปคิดอย่างนั้น หนี้สินเนี่ย ทำให้เราได้ขยันนะคนไม่มีหนี้มีสินไม่ค่อยขยันไม่ค่อยกระตือรือร้น ก็ยังเคยมีญาติธรรมบางท่านเนี่ยมาคุยว่ามีความทุกข์มากมีหนี้มีสินผมว่าดีแล้วเนี่ยเราเป็นคนมีระดับนะคนจนเนี่ยมีหนี้น้อยๆ แต่คนมีหนี้สินมากเนี่ยโอ้เป็นคนไม่ธรรมดานะแล้วมีเครดิตเพราะนั้นไม่เป็นไรนะเราก็ทำการแก้ไขไปมีปัญหาก็แก้ไขไปอย่าไปเป็นทุกข์ เราได้รูปนามขันธ์ห้าจากคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ย เราต้องใช้ประโยชน์ให้สูงสุดเลย ประโยชน์สูงสุดคืออะไร คือปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ซะเพราะรูปนามขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์เราต้องลงมือปฏิบัติให้มันพ้นจากความทุกข์ แล้วเราก็ช่วยเหลือผู้อื่น ทำประโยชน์กับผู้อื่น ถือว่าเราใช้ประโยชน์จากรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย ถึงที่สุดแล้ว